น้อง เมื่อกี้เห็นผู้หญิงวิ่งมาแถวนี้ไหม
ไม่เห็นนะครับพี่
ที่สวยๆไม่เห็นเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับ
น่าอยู่ทางโน้นนะพี่ ไปลองไปดู
เขาไปแล้วเหรอพี่
เขาไปแล้วครับรีบบอกมาเถอะ
ขอบคุณนะคะพี่
ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วทำไมพวกเขาถึงตามคุณอ่ะ
เขา
งั้นยังไม่ต้องพูดก็ได้เราไปคุยกันในรถดีกว่า แถวนี้ยังอันตรายอยู่ ไป เชิญเลยครับ
ค่ะ
แล้วนี่น้องจะไปไหนนะครับ
หนูจะกลับบ้านนะคะพี่ พี่ไปส่งหนูที่ขนส่งได้ไหม
อืม งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้นะ แล้ว คนพวกนั้นเขาเป็นใครอ่ะทำไมต้องวิ่งตามน้องด้วย
เขาเป็นคนในหมู่บ้านหนูอะพี่ เขาหลอกหนูเข้ามาทำงานในเมือง พอหนูมาถึงแล้วอะเขาก็จับหนูไปขังในห้องมืด
อืม
เขาให้หนูโทรยืมเงินญาติๆพอหนูไม่ทำ เขาก็ทุบตีหนูทำร้ายหนู บางวันเขาไม่ให้หนูกินข้าวเลยอะพี่
อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยวพี่แวะซื้อน้ำแป๊บหนึ่งนะ
พี่จะไปไหนอะ แล้วที่นี่ที่ไหนอะพี่
ก็น้องจะไปขนส่งไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวพี่ขอลงไปซื้อน้ำแป๊บนึงนะ ของที่ให้เตรียมครบหรือเปล่า
ของที่ให้ พี่ท็อปมึงกดเงิน ตรงนั้นได้เลย ครบแล้ว
โทรศัพท์ คุณครับ คุณครับคุณครับ คุณ ได้เอากุญแจสำรองมาหรือเปล่า
นี่ครับ
น้องไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่ใช่โจร ลงมาข้างล่างก่อน ลงมาเถอะไม่ต้องกลัว น้องไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยเขาเป็นเลขาพี่เอง พี่ให้เขาเอาของมาให้ ในนี้มีของใช้และของกินแล้วก็มีเงินแล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง น้องเอาไว้ใช้ระหว่างเดินทางนะ
หนูต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะที่เข้าใจพี่ผิดอ่ะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยหนู
ไม่เป็นไรหรอกครับน้องรีบไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ